นะมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า และขอนอบน้อมระลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลาย จุตนจุองค์ที่เคยแนะนำพร่ำสอนมา ขอเจริญพรเจริญธรรม ญาติโยม อุปาสกะอุปาสิกาทั้งหลาย วันนี้อาตมา พระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือตุลุงเกษม แห่งวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว เชียงใหม่ก็มาพบปะกันแถมครั้งหนึ่ง เป็นธรรมะ ข้อคิดก่อนนิทรา ข้อคิดก่อนนิทราก็คือ ข้อคิดก่อนนอน หรือธรรมะก่อนนอน ถึงจะนอนหรือบ่นอนก็บ่เป็นหยัง ธรรมะนี้จะได้ฟังไปตลอด เพราะว่าเก็บไฟล์เอาไว้ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ชมได้ดูกันต่อไป อย่างใดก็ตามช่วงนี้ อาตมาก็ยังอยู่ในช่วงอบรมตู้เจ้า ที่เปิ่นบวชใหม่ คือการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานั้น เป็นการ สร้างบุญสร้างกุศล ให้แก่ตัวเก่า ให้แก่พ่อแก่แม่ ญาติพี่น้องทั้งหลาย ฉะนั้นน่ะ อาตมาจึง ทำหน้าที่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ เฝ้าคอยดูแล พระใหม่ คือที่เจ้าที่เปิ้นบวชใหม่นี้ เปิ้นก็ยังไม่ได้ศึกษาธรรมะมาก่อน บ่ฮู้แนวทางธรรมะ <coughs> ต้องศึกษา การศึกษา วันนี้ก็จะอู้ถึงเรื่องของการ ศึกษา ศึกษาที่แท้จริงก็คือ ศีล สมาธิ ปัญญา ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาจะขอเปลี่ยนเวอร์ชั่น ไปเป็นภาษากลางเนอะ เพราะว่าเสียดายคนตั้งภาคกลางภาคอื่นเนี่ย เปิ้นฟังบ่เข้าใจ นะ ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชน วันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นภาษากลางบ้าง เพราะภาษาเหนือว่ามาหลายวัน ทีนี้คำว่าการศึกษา นะพูดถึงเรื่องของการศึกษา เป็นพระเณรจะต้องศึกษา แต่ถ้าเราพูดกันตรงๆก็คือว่าศึกษาปริยัติธรรม ศึกษานักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ศึกษาบาลี ปริญญาหนึ่งจนถึงปริญญาเก้า ศึกษาอภิธรรม นี่คือการศึกษา แต่การศึกษาอย่างนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อศึกษาแล้วบางครั้งบางคราว ก็จะทำให้เกิดกิเลสตัณหาเพิ่มขึ้นก็ได้ ทำไมพูดอย่างนั้น เพราะการศึกษาปริยัติอย่างเดียวเนี่ย บางที เมื่อสอบได้ชั้นที่หนึ่งแล้วก็อยากจะได้ชั้นที่สอง เมื่อได้ปริญญาแล้วก็จะได้ปริญญาโทปริญญาเอกอีก นี่คือความอยากมันเพิ่มขึ้น เมื่อความอยากมันเพิ่มขึ้น กิเลสมันก็เพิ่มขึ้น เมื่อเราได้สมหวังที่เราศึกษาแล้ว ก็จะเกิด มานะถือตัวว่า กูเด่นกว่าเขา เขาสู้ข้าไม่ได้ ข้าเก่งกว่าข้าจบสูงกว่าอย่างเนี้ย เอาวุธไปทับกัน เอาวุธไปข่มขู่กัน อันนี้คือการศึกษาแบบทางโลก แต่ถ้าหากว่าการศึกษาในพระพุทธศาสนาที่แท้จริงนั้นน่ะ ไม่มี ปริญญาบัตร ไม่มีตำแหน่งต่างๆเป็นการศึกษา เขาเรียกว่าสิกขาสามประการ คือศีล สมาธิ ปัญญานั่นเอง เนี่ยการศึกษาแบบนี้แบบศีลแบบสมาธิปัญญานี้ เป็นการศึกษาเพื่อที่จะเข้าไปทำลายกิเลส ถ้าทางโลก อาวุธต่างๆนั้นน่ะ เป็นการพอกพูนกิเลส ถ้าไม่นำไปปฏิบัติ กิเลสก็แน่นหนาขึ้น ถ้าหากเราศึกษาศีลสมาธิปัญญานะ กิเลสก็จะลด ลงเบาบางลง ฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เราจะต้อง ศึกษาทั้งปริยัติก่อน เราศึกษาเพื่ออะไร เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ ถ้าเรียนปริยัติแล้ว ไม่นำไปปฏิบัติมันก็จบแค่ปริยัติ ปฏิบัติไม่ได้ก็ปฏิเวทก็ไม่ถึง นะ คำพูดเหล่านี้อาจจะฟังยากอาจจะเข้าใจยากสำหรับคนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรม นะ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราได้เข้ามาบวชแล้ว ได้เข้ามาศึกษา ด้านปริยัติแล้ว เราศึกษาอะไรศึกษาวิธีการเดินจงกรม ศึกษาวิธีนั่งภาวนา ศึกษาแล้วเราก็ไปปฏิบัติ เอาจริงเอาจังกับการปฏิบัตินั่นแหละคือการศึกษาที่แท้จริง ที่จะไปชำระกิเลสทั้งหลาย ฉะนั้นเวลาเราสวดเนี่ยจะมีบทในธรรมเช้าว่าอาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณังปริโยสานากัลยาณัง ซึ่งมีความหมายว่า อาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณังไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานากัลยาณังไพเราะในที่สุด ได้แก่ ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ที่ไพเราะในเบื้องต้นก็คือศีล ไพเราะในท่ามกลางก็คือสมาธิ ไพเราะในที่สุดก็คือปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นตัวที่จะเข้าไป กำจัดขัดเกลา และขูดฆ่ากิเลสออกไป กิเลส 1,500 ตัณหา108มีอยู่ในสันดานของทุกๆคน ที่เป็นปุถุชนนะ คนที่ยังไม่ได้บรรลุอริยมรรคอริยผลนะ เป็นปุถุชนเหมือนกันทุกคน คือผู้ที่หนาแน่นด้วยกิเลสนั่นเองเรียกปุถุชน คือผู้ที่หนาด้วยกิเลส ถ้าหากว่า เราได้ ศึกษาศีลสมาธิปัญญาน่ะ กิเลสเหล่านั้นน่ะ ก็จะถูกกำจัดไปเพราะว่ากิเลสเราแบ่งเป็น3ระดับ กิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างกลาง กิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างหยาบ ต้องกำจัดได้ด้วยศีล กิเลสอย่างกลาง ต้องกำจัดได้ด้วยสมาธิ กิเลสอย่างละเอียดต้องกำจัดได้ด้วยปัญญา นี่แหละ สรุปแล้วก็คือศีล สมาธิ ปัญญาเนี่ย เป็นอุปกรณ์ในการที่จะไป ฆ่าหรือกำจัดกิเลสทั้งหลาย เราทั้งหลาย ถ้าหากว่าศึกษาแต่ปริยัติอย่างอาตมาว่าตอนต้นนั้น จบสูงแค่ไหนแค่ไหน ก็ไม่อาจจะทำลายกิเลสได้ ถ้าไม่มีศีล สมาธิ ปัญญา จบสูงแค่ไหนบางทีก็เกิดทิฏฐิมานะขึ้นมาว่ากูเก่งกว่าเขาดีกว่าเขา ฉะนั้นน่ะเราไม่ต้องไป อิจฉาใครว่าใครจบสูงชั้นไหนชั้นไหน เราต้องคิดว่า คนที่จบสูงหรือคนที่ไม่จบอะไรนะ สามารถที่จะขัดเกลากิเลสให้เบาบางได้บ้างหรือไม่ ตรงนี้ดีกว่า ถ้า ศึกษาไปกิเลสพอกพูนขึ้นก็ไม่ใช่ทางของพระพุทธศาสนา ถ้าศึกษาไปกิเลสลดน้อยลงไปเนี่ยเป็นแนวทางของพระพุทธศาสนา เรียนไปเรียนไปความโลภก็มีขึ้นความโกรธก็มีอยู่ความหลงก็มีอยู่ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าเรียนไปความโลภลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงนั่นน่ะถูกต้องตามหลัก พระพุทธศาสนา อันเราทั้งหลาย จงศึกษาเรียนเพื่อที่จะขัดเกลานะ ตอนที่จะมาเรียนนักธรรมตรีครั้งแรกนะ เริ่มแรกนวกวาท บทแรกที่เรียนก็คือ นี่แหละเรื่อง สิกขา คือการศึกษา อาทิศีลสิกขา สิกขาคือศีลยิ่งอาทิจิตสิกขาสิกขาคือจิตยิ่งอาทิปัญญาสิกขา สิกขาคือปัญญายิ่ง เนี่ย คือกิเลสทั้งหลาย เข้ามีอยู่ในสันดานเพื่อที่จะขัดเกลาได้ต้องอาศัยศีล สมาธิ ปัญญา เมื่อก่อนอาตมาอยู่วัดพระบาทตากผ้าลำพูน อยู่กับหลวงปู่ครูบานั่นแหละที่เราเห็นภาพไปแล้ว หลวงปู่ครูบาพรหมา เป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมา ตอนนั้นก็ <coughs> มีฝรั่งคนหนึ่ง เป็นชาวอเมริกัน ได้เดินทางมาที่พระบาทตากผ้า แล้วมานั่งสมาธิใต้ต้น ดอกพิกุลหลังศาลาหลวง <coughs> นั่งหนวดเครายาวรุงรังนั่งสมาธิ ใครผ่านไปผ่านมาไม่สนใจ นั่งอย่างเดียว ไม่มีใครพูดด้วยเพราะว่าภาษาไม่มีใครได้ภาษาอังกฤษตรงนั้น พอดีเข้าพรรษามาก็มี พวกครูอาจารย์เป็นพระนวกะมาบวช ก็เลยเข้าไปคุยว่า เขาบอกว่าเขามาจากอเมริกา เขาอยากจะมา ชมปฏิปทาครูบาอาจารย์คือครูบาพรหมาที่คนเล่าลือกันว่ามีจริยวัตรอันน่ากราบน่าเลื่อมใสอย่างยิ่ง เนี่ยเขาก็มาบวช มาขอบวช ตอนนั้นน่ะจะจำได้ว่าชาวบ้านหนองเงือกอำเภอปะซางน่ะเป็นคน เป็นเจ้าภาพบวชให้เขา นะ ชื่อว่าพรอาวิน แล้วเขาอยู่ธรรมชาติเขาไม่อยู่ตึกดีๆเขาอยู่กุฏิไม้ ตัวใหญ่สูง อาตมาชอบไปอยู่ใกล้ๆเขา แต่ทั้งที่ภาษาไม่รู้เลยแต่ชอบไปเขาก็พยายามฝึกภาษาไทย ภายหลังก็พอได้ บวชแล้วตั้งใจปฏิบัติมาก มีตอนหนึ่งไปเห็นที่กุฏิเขาอะ <coughs> เขามีก้อนหินก้อนหนึ่งขนาดเนี้ย ตั้งไว้กลางดิน แล้วก็ก้อนหินก้อนหนึ่งขนาดนี้ ห่างมาอีกประมาณสักคืบหนึ่ง แล้วก็นอกนั้นก็ เอา ดินขอหรือกระเบื้องโบราณนะ เรียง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 รอบ ก้อนหินสองก้อน ก้อนหินสองก้อนใหญ่นี่อยู่ตรงกลาง แล้วไปทำเป็นวงกลม วงกลม แล้วก็ตรงระหว่าง วงกลมเนี่ยเข้าไปหาก้อนหินนั่นแหละจะมีก้อนหินก้อนหนึ่งอยู่ตรงกลางนี่อีกทีหนึ่ง ที่ทำอะไรก็ไม่รู้ สงสัยว่านี่คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่า ก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ย ที่ตั้งตรงกลางน่ะ เป็น พระนิพพาน คือจุดสูงสุดในพุทธศาสนาคือพระนิพพาน หินก้อนเล็กๆนั้นน่ะคือศีล สมาธิ ปัญญา ส่วนดินขอหรือกระเบื้องนั้นน่ะเรียงรอบนั้นน่ะ เป็นห้วงมหรรณพ คือวัฏสงสาร เนี่ย พิจารณาดูอ๋อเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วอยู่ฝั่งนี้อยากจะไปนิพพานน่ะ จะต้องข้ามก้อนหินก้อนนั้น คือหมายความว่าจะต้อง ผ่านศีล สมาธิ ปัญญาก่อนจึงจะไปนิพพานได้ เขาทำได้ดีมากเลย <coughs> เราก็ถึงบางอ้ออ๋ออย่างนี้นี่เองเขาคิดลึกเข้าไปนะ เนี่ยนิพพานนี่คือจุดสูงสุดในพระพุทธศาสนา แต่เราจะไปนิพพานนั่นน่ะ เราจะต้อง ไปให้ได้ ต้องอาศัย ศีล สมาธิ ปัญญาไป จึงจะไปนิพพานได้ เป็นปริศนาธรรม อันเนี้ยคือเขาตั้งใจจริงๆเขามุ่งหวังเพื่อมรรคผลนิพพาน นี่ก็ฝรั่งที่เข้ามาบวช กับครูบาตอนนั้น อาตมายังเป็นสามเณรอยู่นะ เขาตั้งใจจริงๆเนี่ยอาตมาพูดถึงเรื่องศีล สมาธิ ปัญญา ก็มานึกถึงฝรั่งคนนี้แหละชื่อพรอาวิน แต่พอหลังมาก็ไม่รู้ไปไหนละนะ ก็มีฝรั่ง อีกคนหนึ่ง ตอนนั้นอาตมาไปอยู่วัดร่ำเปิง จังหวัดเชียงใหม่ ฝรั่งคนนี้ก็เป็นชาวอเมริกันเหมือนกัน ใส่ผ้าขาวจะบวชพระ เขาพูดไทยเก่งคนนี้ แต่อาตมาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่เขาพูดภาษาไทยได้เก่งมาก ก็เลยถามว่า ท่านมาจาก ไหนครับ เขาว่ามาจากอเมริกา แล้วท่าน ตั้งแต่เล็กๆท่านนับถือศาสนาอะไร ก็ตั้งแต่เป็นเด็กๆเนี่ย จนถึง15เนี่ย ผมนับถือ ศาสนาคริสต์ ตั้งแต่15มาถึง20ผมไม่นับถือศาสนาอะไร จะค้นคว้าทุกศาสนา ตั้งแต่20มาถึงตอนนี้ผมอายุ28ปีเขาบอกตอนนั้นนะ ผมนับถือพระพุทธศาสนา คือฝรั่งเขาเนี่ยในยุคหลังเนี่ยญาติโยม อาตมาไปอยู่ฮอลแลนด์ไปอยู่เบลเยียมมาพรรษาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย โบสถ์คริสต์เนี่ยนะ หลายโบสถ์ประกาศขาย ไม่มีคนไปใช้ ประกาศขาย ใครก็จะไปซื้อโบสถ์ นอกจากวัดหรืออะไรองค์กรต่างๆซื้อเนี่ย คือเขา เริ่มสนใจพุทธศาสนามากขึ้น ที่ว่าเริ่มสนใจมากขึ้นเนี่ยเพราะศาสนาพุทธนี่มีเหตุมีผล เขาบอกว่าอย่างอาจารย์สุเมโธท่านบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยผมก็นับถือคริสต์เหมือนกัน ไปฟัง พระในโบสถ์พระเขานะ พระที่เราเรียกบาทหลวง พูดธรรมะ เราก็ตั้งใจฟัง ต้องเชื่อไม่เชื่อบาป นี่บังคับให้เชื่อ ถ้าไม่เชื่อจะเป็นบาป แต่ภายหลังมาอ่านพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าบอกว่าที่ตถาคตสอนน่ะอย่าเชื่อนะ ถ้าไม่ได้พิสูจน์ความจริงแล้วก็อย่าเชื่อ เนี่ยมันตรงกันข้าม <coughs> อย่าเชื่อ แต่เขาบอกว่าต้องเชื่อศาสนาเขาอะ เขาก็เลยเลื่อมใสในศาสนาพุทธเริ่มแรกแต่นั้นมา การปฏิบัติธรรมทุกอย่างมันจะต้องพิสูจน์เห็นความจริงก่อน เนี่ยคือ เรื่องของพระองค์นั้นชื่อว่าดอน ถามท่านชื่ออะไรครับชื่อดอน ท่านจะมาบวชใช่ไหมใช่ เขากำลังท่องบทสวดอยู่ เตรียมจะบวช เนี่ย เขาตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจัง อาตมาก็ไปเข้ากรรมฐานรุ่นเดียวกัน ประมาณปี2020นะ ตอนนั้น อาตมาก็อายุ18ปี ขณะที่เขา บวชแล้วเนี่ยอาตมายังห่มผ้าจีวรให้เขาเลย แต่เวลาห่มเนี่ยทำงานยืนบนเก้าอี้ แล้วให้เขายืนข้างล่างห่มให้เพราะว่าตัวเขาสูงอ่ะตัวเราเป็นคนเตี้ยด้วย ต่างคนต่างเข้ากรรมฐานเนี่ย กับเวลาเข้ากรรมฐานเนี่ยเขาไม่ให้คุยกัน ไม่ให้พูดไม่ให้คุยกัน ต่างคนต่างปฏิบัติ ไม่ให้อ่านหนังสือไม่ให้เขียนหนังสือ เดินจงกรมนั่งกรรมฐานนั่งแล้วก็เดินเดินนั่งสลับกันไป รักษาจิตให้สงบเท่านั้น ให้มีอารมณ์ปัจจุบัน เนี่ย เราก็ต่างคนต่างปฏิบัติมา ร่วมกัน ญาติโยมทั้งหลายตอนนั้น เราเข้ากรรมฐานแล้วเราไม่ได้คุยกันเลยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างปฏิบัติ อาตมา จบก่อนก็เดินทางไปต่อที่ วิเวกอาสมเมืองชลบุรี อยู่นั้นได้อีก3 เดือน ภายหลังมาไปธุดงค์กับสมเด็จพุทธาจารย์อาจ อาสภะวัดมหาธาตุ ที่ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิโคราช พอไปถึงบุรีรัมย์ พระสงฆ์จำนวนมากกำลัง เดินกันปฏิบัติธรรม มีพระองค์หนึ่งสูงมาก เป็นฝรั่งเข้าไปหาอาตมาไปดูเอ้า อันนี้เป็นพระฝรั่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันที่ วัดร่ำเปิงเชียงใหม่นี่ ยกมือไหว้ <coughs> นมัสการครับเขาบอกว่า สวัสดีสามเณรเกษม <coughs> ตอนนั้น เราต่างคนต่างปฏิบัติแล้วก็มาเจอกันทีหลัง เลยถามว่าเป็นไงบ้างครับปฏิบัติธรรม โอ้แต่เมื่อก่อนเนี่ยปฏิบัติไป เห็นนิมิตต่างๆนั่งสมาธิแล้วก็เห็นภาพนั้นภาพนี้ขึ้นมา อาจารย์บอกว่ากำหนดว่าเห็นหนอ เห็นหนออย่าไปสนใจมันทิ้งมันไปเลยมันก็ไม่มีอีก ภายหลังมาก็ไม่เห็นอีกแล้ว แล้วเป็นไงบ้าง ก็เห็นพระไตรลักษณ์ ญาติโยมทั้งหลายอาตมาอึ้งเลยคำนี้ ฝรั่งพูดคำว่าเห็นพระไตรลักษณ์ คนไทยยังไม่รู้จักเลยว่าอะไรคือพระไตรลักษณ์ อาตมาเรียนมาก็จำได้รู้เลยพระไตรลักษณ์คืออะไรคืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา การที่จะเข้าไปเห็นพระไตรลักษณ์นี้ จะต้องรู้จักรูปนามรู้จัก นามรูปปริเฉทญาณก่อนแล้วปัจจยปริคญาณแล้วก็สัมมาสนญาณญาณที่สามนั้นจึงจะเห็นรูปนามเป็นพระไตรลักษณ์ แสดงว่าเขาไปถึงญาณที่สามนั่น เขาได้เก่งมากเลย เนี่ยต่างคนต่างปฏิบัติของใครของมัน เนี่ยคนเรา ยังไม่รู้เลยว่าถ้าบางคนเนี่ยปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ทำกรรมฐานในแนวไหนล่ะ ในแนวสติปัฏฐานสี่ครับ มีอะไรบ้าง บางคนตอบไม่ได้เลย สติปัฏฐานสี่คืออะไร ทางปริยัติต้องเรียนไปด้วยนะ แล้วก็ได้แก่กายเวทนาจิตธรรม กำหนดกายทำยังไง ก็ตอบไม่ถูกอีก คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็มีแนวสติปัฏฐานสี่นี่แหละเป็นแนวทางตรง มี บาลียืนยันว่า เยเนวะยันตินิพพานัง พุทธาเตสัญจะสาวกา เอกายะเนนะมัคเคนะ สติปัฏฐานสัญญินา ซึ่งแปลว่า พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกทั้งหลาย ได้เดินทางไปแล้วสู่มรรคผลนิพพานด้วยหนทางสายใด ทางสายนั้นชื่อว่าทางสายเอกได้แก่สติปัฏฐานสี่ นี่เอง เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย อาตมาก็มาเล่าให้ญาติโยมฟังถึงเรื่องของ พระฝรั่งสององค์ นะคือเขามาแล้วเขาตั้งใจปฏิบัติเหมือนกัน พระฝรั่งที่อยู่กับอาตมานี่ก็มี เป็นชาวเยอรมัน แต่ตอนนี้กำลังเดินธุดงค์อยู่ จะไปแม่ฮ่องสอนเหมือนกันเขาก็เดินไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้เข้าป่านะ ธุดงค์นี่ไม่ได้เข้าในดงในป่า <coughs> ไปตามถนน ไปตามป่าช้าไปตามวัดต่างๆแต่ท่านชอบไปอย่างนั้น ท่านก็เดินไปของท่าน ถ้ามีคนถามไปไหน จะไปนั่นไปนี่ถามมีคนไปส่งท่านก็ไป แต่ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ขึ้นรถ แต่ไม่โบกรถ แต่ถ้าใครนิมนต์ขึ้นไปตรงไหนก็ท่านก็ไป อันนี้คือพระฝรั่งชื่อปัญญาวโร ที่อยู่ที่นี่นะตอนนี้ก็ จุดหมายปลายทางอยู่แม่ฮ่องสอนเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือท่านที่เป็นฝรั่งเนี่ยส่วนมากจะสนใจเรื่องปฏิบัติแม้แต่อยู่วัดป่าสหธรรมิการามนี่เหมือนกัน ไม่ได้อยู่กับหมู่ฝูงนี่แหละนั่งน่นไปอยู่ที่ป่าช้านั่น กุฏิเก่าๆอยู่ที่ป่าช้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ชอบเป็นธรรมชาติมากกว่า ไม่วุ่นวาย นี่แหละคนเรา ถ้าหากว่าเราสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมเนี่ย พอจิตสงบแล้วมันก็แสวงหาเองนะอยากจะอยู่ที่สงบ อยากจะปฏิบัติที่สงบ มันเกิดขึ้นเองสภาวะนี้ เนี่ยถ้านำทำสมาธิไปถึงระยะหนึ่งนะมันจะมีอารมณ์อย่างนี้ขึ้นมา เนี่ยก็ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิดนะว่าวันนี้พูดถึงเรื่องของ การศึกษา การศึกษา แบบ ทั่วไปนี่คือศึกษา ทางโลกศึกษาทำตรีโทเอกศึกษา ปริญญาตรีโทเอก ได้แล้ว ก็มาข่มขู่กันว่าผมได้ชั้นนั้นชั้นนี้ เนี่ย อันนี้เป็นการเรียนเพื่อกิเลสเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหาก เรียนจบแล้ว ก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่โอ้อวด รู้ก็เพียงแค่ว่ารู้อันนี้ไม่เป็นอะไร แต่บางคนนี่รู้แล้วโอ้อวด เนี่ยก็ทำให้กิเลสมันพอกพูนมากขึ้น แต่บางคนบางท่านไม่ได้ศึกษาอะไรเลยปริยัติ แค่ทำตรีหรือโทเอกแค่นั้นเอง ศึกษาแค่นั้น แต่ว่าตั้งใจประพฤติปฏิบัติ จนถึงอริยมรรคอริยผลมากมายหลวงปู่ต่างๆเนี่ย ที่เรากราบไหว้บูชาเนี่ยท่านจบชั้นไหนหรอ ท่านไม่มีปริญญา แม้ว่าท่านจะเป็นด็อกเตอร์ก็มีการยกให้ เฉยๆว่าแต่งตั้งให้เป็นด็อกเตอร์เป็นกิตติมศักดิ์ อย่างนี้ นี่ก็ พูดถึงเรื่องของการศึกษาในศาสนาพุทธคือศีล สมาธิ ปัญญาเท่านั้น ที่จะศึกษาเพื่อที่จะไปทำลายเสียซึ่ง กิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร นะคิดว่า ธรรมะวันนี้ก็คงจะเข้าใจดีอยู่นะบางคนก็อาจจะเข้าใจยากหน่อยก็ไม่เป็นไร ศึกษาต่อไปนะ วันนี้ก็ อบรมพระใหม่ สอนธรรมะแนวทาง ลึกซึ้งพูดธรรมดาไปเป็นบุคลาธิฐานมาแล้ววันก่อน แต่วันนี้เลยพูดปรมัตถธรรมบ้าง ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะ ให้ท่านทั้งหลายผู้ชมผู้ฟังอาตมาก็ขอขอบใจ อนุโมทนาที่ติดตามรายการ ข้อคิดก่อนนิทราจากอาตมาตุลุงเกษม ที่สุดนี้ก็ขออานุภาพอนาคุณพระรัตนตรัย จงคุ้มครองปกห่มรักษาท่านทั้งหลายให้พ้นทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมีแต่ความสุขกายสุขใจโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ